มีคนถามเข้ามาเยอะมาก แสนเดียวได้ทั้งหลังจริงหรอ ต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าแสนเดียวทำได้ทั้งหลัง มันคือประโยคของ
แสนเดียวได้ทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเจอที่เป็นช่างมิจฉาชีพซะเยอะมันไม่น่าใช่อะ
ลูกค้าเรานั่นเองก็คืออย่างนี้ตอนนั้นน่ะเขาเล่าให้เราฟังว่าสิ่งที่เขาอ่ะหาข้อมูลมาเขาเจอคำนี้จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยผมก็กลัวนะว่าจะเป็นพี่มิตรหรือเปล่าเขาได้มาเจอเราอ่ะรู้จักเรามาจากเพื่อนที่แนะนำมาเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออราคามันอยู่ในงบเขาพอดีแล้วก็จะไม่โดนหลอกนะจริงๆแล้วอ่ะเคสเนี้ยงบรวมๆทั้งหลังอยู่ที่ประมาณ สองแสนแหละอยู่ในงบที่เขากำหนดมาพอดีเลยแล้วเราก็คุยกันแบบทุกรายละเอียดทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้ยันจบงานเลยก็ขอกราบขอโทษทุกคนด้วยถ้าคลิปก่อนหน้าทำให้ใครเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแสนเดียวทำได้ทั้งหลังเราขอโทษจากใจจริงๆเลยนะเพราะเจตนาของฉันก็คือฉันอยากเล่าให้เห็นว่าลูกค้าเคยไม่เชื่อเฟอร์นิเจอร์บิวที่เฮ้ยราคาแบบนี้มันจะได้เลยแต่พอมาเจอเราโอเคความคิดมันก็เลยเปลี่ยนไปไงแต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งนะว่าเฟอร์ฟิตอินน่ะที่ออกแบบให้เข้ากับทุกพื้นที่ได้จริงเนี่ยมันก็สวยเกินคาดจากสิ่งที่ลูกค้าคิดด้วยซ้ำไป
ถูกใจกว่าที่ตัวเองคาดหวังไว้ด้วย
เราไม่ได้ทำให้แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแค่แพงนะเว้ยแต่มันทำให้รู้สึกว่ามันใช่เลย